สวัสดีครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดินสอกดนะครับดินสอกดยี่ห้อระดับโลกยี่ห้อหนึ่งที่ made in Germany นะครับเป็นที่ต้องการใฝ่ฝันในสมัยเด็กๆกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นดินสอที่กดที่เขียนแบบที่นิยมใช้ที่สุดในโลกนะครับ ยี่ห้อ Rotring นะครับ ภาษาไทยเรียกว่า Rotring ส่วนภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Rotring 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 นะครับนี่คือภาษาเยอรมนีแปลว่าวงแหวนรอบสีแดงตัวนี้นะครับ Rotring ครับ Rotring โอเค วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องซีรีส์ 600 ก่อนนะครับ ซีรีส์ 600 นะครับ จะมีตั้งแต่ 2 สีหลักๆ ก็คือสี silver กับสีน้ำเงินเฮ้ยสี silver กับสีดำนะครับ black นะครับ แต่คราวนี้มันจะมี 2 ไส้ให้เลือกนะครับ ก็คือ 0.5 แล้วก็ 0.7 แต่สิ่งที่ขายดีที่สุดในยอดล็อตนี้ก็คือเป็น 0.7 นะครับไอ้ 0.5 นะครับ ตัวที่เรามาดูว่า rotring เนี่ย rotring เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับอ่ะเรามาวัดจับที่วัสดุกันก่อน โอเค ผมจะบอกเบื้องต้นนะครับ ว่าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าจาก ผลิตดีไซน์ที่เยอรมนีนะครับให้ซูมให้ชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหม rotring เนี่ยครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะดูนิดนึงดีไซน์ที่เยอรมนีครับแต่ว่าผลิตที่ Japan คือญี่ปุ่นครับ Japan Japan นะครับ confirm เหตุที่ซีรีส์600 เป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ผมจะบอกว่า1นะครับก็คือน้ำหนักครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะนะครับเป็นผมคิดว่าเป็นอลูมิเนียมนะเป็นโลหะขนาดดีนะครับ แล้วก็โลหะทั้งด้ามนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์300เนี่ยจะเป็น โพลีครับ ผมเรียก poly ครับนะครับ เป็นคาร์บอนดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์500 ก็จะเป็น กึ่งคาร์บอนกึ่งโลหะ แต่ถ้าซีรีส์600 ขึ้นไปเนี่ย600 ซีรีส์800 เนี่ยจะเป็นโลหะทั้งด้ามเลย เหตุผลเพราะว่าการจับดีนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยความสวยความงดงามของเขานะครับ ผมว่าน่าจะมีเก็บไว้สะสมไว้ในครอบครองครับ เป็นดินสอกดสำหรับงานเขียนแบบโดยเฉพาะนะครับ เกิดมาเพื่อสำหรับเขียนแบบแล้วโตไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนเขียนไว้ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรา remark ว่าตอนนี้ใช้ปากกาอะไรปกติผมก็ใช้ 2B เนี่ยครับนี่ 2B นะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็น Rotring Sticky นะครับนะครับ แต่สมัยอดีตเราจะที่สมัยก่อนนะเราจะ made in Germany เนาะถ้าผมจำสมัยที่ผมเด็กๆนะ made in Germany เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับตัวของเฉพาะไส้ดินสอนะครับ แต่ว่าตัวปากกาด้ามตัวเนี้ย เป็น made in Japan นะครับโอเคมี 2 สีนะครับ ก็คือสี silver นะครับกับสีดำนะครับ คราวนี้ผมจะมาวัดก่อนว่าเฮ้ยน้ำหนักเป็นยังไงมั่ง ผมจะเทียบให้ดูเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวของปากกาให้เลยนะครับอ่ะตอนนี้reset อยู่ที่0แล้วนะครับ ผมจะเอาสีดำวางก่อน น้ำหนักอยู่ที่ 22 ครับ เป็นน้ำหนักที่กำลังเหมาะสมนะครับ เพราะปกติถ้าต่ำกว่า 20จะเป็น ultralight คือจะเบามากๆเลยนะครับ อย่างถ้าเป็นซีรีส์ rotring ซีรีส์300เนี่ยอยู่ประมาณ 8 เองถ้าเป็นซีรีส์500 อยู่ประมาณ 12 ครับ แต่ถ้าเป็นซีรีส์600 ก็คืออลูมิเนียมตัวโลหะทั้งด้ามนะครับอยู่ที่ 22 ครับ ถือว่ากำลังดีแล้วไม่หนักไปนะ 22 นี่ถือว่าเบานะครับ ถ้าเทียบปกติปากกาของ rollerball ของบางยี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออื่นหลายๆยี่ห้อก็ประมาณ 25 จนถึง 30 ครับ ถ้าเป็น 30 ก็จะเป็นหนักนิดนึงนะ oversize นิดนึงนะครับ ถามว่า 22 นี่ประมาณเท่าไหร่ ผมก็ตอบประมาณพี่รามี่ประมาณปากกาคอสคลาสสิกแบบเนี้ยประมาณ 22 นะครับ โอเค เรามาดูสีดำสีเงินมันเท่าครับ 22 เป๊ะครับ เพราะว่ามาตรฐาน Japanese นะครับมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เรามาดูที่การไซส์กันนิดนึงว่า เฮ้ย หัวมันเป็นไงบ้าง ด้ามนะครับ ผม reset ศูนย์นะศูนย์ก่อน zero ก่อน zero เรามาวัดที่ด้ามจับที่เขียนจริงๆนะ เอาเราจับจริงๆนะ 8.0 ครับ เลข8อย่างเงี้ยเลขมงคลอยู่แล้ว 8.0 8.1 นี่คือบวกลบนิดนึงแล้วกันนะ เพราะมันบางทีมันจะจับที่ตรงนี้แต่ผมตีปากแล้วกันว่า 8 เนี่ย บางทีหัวมันไม่เท่ากันเห็นไหมไอ้นี่ถ้าสมมติที่จกกดจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เราจับวาดเขียนจริงประมาณตรงกลางๆนะผมวัดตรงกลางๆแล้วกันนะ นี่ เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เอาตรงกลางๆ 8.1 ครับ เลข 8 ครับ เลข 81 ครับ โอ้โห เลขประกันนะครับ ก็ฉะนั้นแล้วก็มาดูทั้งสองตัวนะแล้วดูตรงส่วนที่ปลายนะครับ ด้ามจับนี้เท่าไหร่ มันเป็นกี่เหลี่ยมเนาะ1 2 3 4 5 6 6 เหลี่ยมนะครับ ฉะนั้นเราก็นี่จับนี่เลยไซส์8ครับ ด้านบนนี่คือ 8 ครับ แต่ด้านล่างนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะนะครับ ข้างบนนี่คือ8นะ เรามาดูที่ความยาวนะ ความยาวเท่าไหร่กันนะครับ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ เอ้ยแป๊บนึงนะอ๋อที่ไส้หัวก่อนอ๋อขอโทษเมื่อกี้ผมลืมติดหัวไม่สนิท นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ มาละได้ละ เห็นไหมครับ141นะครับมิลนะครับ ก็เท่ากับ14เซน กับ1มิลนะครับประมาณนี้ แล้วระหว่างที่มันอยู่ในเสื้อ เราใส่ปกแหนบนะนี่ถ้าเราใส่ปกเสื้อนะครับ อยู่ที่122นะครับ ก็คือ 12.2 เซนนะครับ 2 ตัวนี้ด้านนี้เท่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นตระกูลเดียวกัน ผมก็ให้ดูนิดหนึ่งว่าปากกาเป็นนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าบางท่านนะครับ กลัวมากว่า เพราะปากกาพวกนี้นะต้องมีกล่องเก็บโดยเฉพาะนะครับ ผมจะบอกว่าอาจจะซื้อกล่องตลับผ้าหรือกล่องอะไรก็ได้ หรือปากกากล่องเขียนอะไรก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะปากกานี่คือหัวคือห้ามตกครับ ตกก็คือพังเลยนะครับ ผมบอกว่าดินสอกดตัวนี้เป็นอะไรที่มันสำคัญมากนะครับ หัวห้ามตกนะครับ เหมือนกับปากกาตัวปากกาหมึกคอแล้งอ่ะ ปากกาหมึกซึมอะครับ อย่าตกนะครับ หัวพังครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำนะครับ ท่านที่ซื้อไปนะครับ ให้ซื้อกล่องตลับผ้าหรือกล่อง เฉพาะใส่ให้นุ่มๆนะครับ soft เพราะไม่งั้นว่าเผื่อคุณทำตกครับ เสียเลยนะครับ <laughs> นี่ยกเว้นรุ่นหนึ่งผมให้ดูตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะไหนๆพูดละ หยิบขอแน่หยิบมานิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรนะ หยิบมาทั้งกองเนี่ยหยิบมาแค่ปักเดียวก่อนแล้วกัน ตัวนี้คือรุ่น 800 พัท รุ่น 800 พัทไฮบริดตัวนี้มันดีไงที่ผมบอกว่านี่มันจะมีตัวนี้หยิบสีเงินมาไม่เป็นไรนะผมขออนุญาตในพูดละ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องหัวดินสอกดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น 800 พัทตัวเนี้ยหัวมีการซ่อนเห็นไหมครับ นี่มันจะมีstylus อยู่ที่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาใช้งานเราก็บิดเข้าไปเห็นไหม safety สูงมากเลยเห็นไหมถ้าใช้งานก็บิด ไม่ใช้งานก็เก็บ แล้วที่สำคัญเวลาคุณใส่คอเสื้อใส่ปกเสื้อนะครับ ก็ไม่จิ้ม เพราะบางทีบางท่านลืม เก็บไส้ดินสอเข้าไปอ่ะโอ้โหเสื้อนี้เป็นรอยเป็นรูครับ โดนทั้งปากกาโดนทั้งอะไรลองไปดูปกเสื้อนะครับ ปกไอ้กระเป๋านะครับ ผมเลยแนะนำเป็นรุ่นนี้ และอีกอย่างหนึ่งครับ รุ่น 800 พัทตัวเนี้ยช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ คุณก็แหนบกระเป๋าเสื้อครับแล้วมันดูดีด้วยมันเป็น rotring คุณก็ไปกดลิฟต์กดอะไรก็ได้ เพราะว่าไม่ต้องใช้มือสัมผัสครับ ช่วงโควิดอันตราย ใช้ไอ้นี่จิ้มกดนะครับ กดหน้าลิฟต์นะครับ คุณไม่ต้องกลัวครับว่ามันพังครับ เพราะมันมีความทนทานสูง Made in แบบฉบับ Made in Japan นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้างหลังเขียนดีไซน์ Japan design Germany เห็นชัดเจนไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูชั้นหนึ่งเห็นไหม นี่กล่องซีรีส์800 นะผมพูดไปนะครับซีรีส์800 นะครับ แล้วก็ ดีไซน์นะครับ Germany นะครับ และ Assembly in Japan เห็นไหมครับนี่คือกล่อง 600 ของปาผมเนี่ยก็พูดไปละเพราะบางท่านนะครับเจอปัญหามาว่า เฮ้ยทำปากกาหัวตกทำดินสอกดไม่ใช่ปากกาดินสอกดหัวตกนี่เฮ้ยทำยังไงวะพี่ผมก็บอกเลยว่าเสียครับทำอะไรไม่ได้ครับ นี่แต่ว่าถ้าคุณใช้รุ่น 800 พัทผมก็แนะนำให้รุ่นใช้ 800 พัทนี่ เก็บปากกา เก็บหัวได้ครับ เก็บหัวดินสอกดได้นี่ เห็นไหมหมุน ถ้าสำคัญคุณไปจิ้มหน้าลิฟต์ก็ได้ จิ้มแบบนี้มันดูดีนะครับเวลาคุณถือเดี๋ยวคุณโทษนะคุณใช้ปากกาแบบนี้จิ้มอ่ะเฮ้ยเหน็บปากกาแล้วจิ้มอ่ะมันไม่ work อ่ะ เราใช้ปากกาเนี้ยดินสอกดเนี่ยโห rotring จิ้มจิ้มมองปุ๊บตกใจเลยโหดูดีมากเลยนะวัสดุนะครับ ก็ผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่ท่านตัดสินใจ แต่เวลาท่านใช้ซีรีส์300 ซีรีส์500 ซีรีส์600 นะครับ ผมกรุณานิดหนึ่งคือหากล่องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นว่าตรงเนี้ย ตก ดินสอพังเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนต้องระมัดระวังนิดนึงในการใช้งานนะครับอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถ คุณสามารถตอบไอ้ส่งคำถามมาได้เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้เกี่ยวเพิ่งปากกาไอ้ดินสอกดนะครับ rotring ครับซึ่ง rotring มีปากกาด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหายากมากเลยนะ บอกยกเว้นอันหนึ่งคือ sticky 3 in 1 ผมเคยรีวิวอันหนึ่งไว้นะครับ Sticky 3 in 1 ครับ เป็นปากกาแล้ว ปากกา แล้วก็ดินสอกดในตัวด้วยนะครับ เป็นของหายากมากเลย Sticky ครับ 3 in 1 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผลิตที่ Made in ไต้หวันนะครับ โอ้ เป็นของที่ดูดีมากแล้วก็สวย นะครับ ก็ผมแนะนำครับก็ประมาณรุ่นนี้ ถ้าเป็นรุ่น Sticky ครับมันจะมีหัวเก็บได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น 300 รุ่น 500 รุ่น 600 เนี่ยเขาจะเป็นหัวแบบนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องหัวนะครับ ผมย้ำนะครับแต่ถ้าคุณเลือกใช้รุ่น 800 นะคุณไม่จำเป็นครับ เพราะว่ามันมีหัวที่เก็บข้างในซ่อนไว้อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้สำคัญจริงนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดแชร์กดอะไรได้นะครับ สวัสดีนะครับ